สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายของพ่อเลิศเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมมื้อนี้เราจะเปิดควายแม่ลูกคมหนึ่งเด้อครับเด้อเดี๋ยวเราไปสอบถามนำกันครับผมว่าเป็นสายเลือดมาแต่ไสครับผมไปเลยครับนี่ครับผมสวัสดีครับพ่อเลิศครับ
สวัสดีครับ
อยู่บ้านใดพ่อ
อยู่บ้านม่วงแก้วตำบลเมืองใหม่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู
นี่เด้อครับเด้อควายแม่ลูกกันบ่ครับผม
แม่ลูกลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้เด้อครับเด้อนี่เด้อครับเด้อแม่ลูกลูกผู้มันบ่ครับเนี่ย
ลูกผู้
ลูกจะขาดน้ำเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ลูกหลอนลูกหลอนลูกเพราะมันบ่ดีครับ
ครับผม
ลูกหลอน
นี่เด้อครับเด้อแข้งขาครับผมแข้งขาหน้าขาหน้าขาหลังครับผมกำไรดำคาดขาเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อตาเตี้ยมเจียมจ้ำชัดเจนคออ่องครับผมถุงน่องขาวนี่ครับผมปากไงกินเก่งบ่พอ
กินเก่งกินเก่ง
ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับผม
ลูกตัวที่สามในท้อง
ตัวที่สามในท้อง
อันนี้
สถานะตอนนี้ท้องว่างหรือว่าจังไรเนี่ย
บ่มั่นใจเพราะว่าเขาปล่อยปล่อยใส่กล้วยฝูงไว้
บ่มั่นใจ นี่เลยครับเด้อ
ยาว
ยาวดีครับผมหักงาไหมครับเออนี่เด้อครับ เอฟ ซี ครับผมควรดีครับผมควรตกสวงไส้เบิ้งบันไทยเด้อครับผมไทยเปิดดีเด้อครับเด้อหางดอกบ่ครับเนี่ย
หางบ่ดอก
บ่นมสีเท่าเด้อครับแม่ลูกลูกผู้ครับผมความสูงสูงเท่าไหร่กับพ่อเลิศ
กัน ร้อยสามสิบแปด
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 นี่เด้อครับเด้อเบิ้งบันไทยครับผม
เป็นลูก
แข้งขาดีครับ
มีบุญหลายยี่ห้า
ตัวนี้เป็นพ่อบ้านๆเนาะครับเนาะ
พอบ้านบ้าน
พ่อบ้านๆครับผมสมมติว่าเพิ่นเอาแต่แม่ได้บ่
เอาแต่เมียได้
อืมคัน
เอาแต่เมียกันราคาอยากสูงเนี่ย
เปิดรวมกันนี่ราคาเท่าไหร่คมเนี่ย
แสนกับห้าพันพร้อมส่ง
หนึ่ง หนึ่งแสนกับห้าพันเด้อครับเด้อราคานี่พร้อมส่งครับผมนี่ครับ
เนี่ยมีสายมูล่ายี่ห้าเปอร์เซ็นต์
นี่ครับนี่เด้อครับเด้อตาเทียมเจียมจำชัดเจนคออ่องถุงน่องขาวเอิกบักพร้าวใหญ่ดีแข้งขาดีครับผมขาสวยสถานะตอนนี้คือบ่มั่นใจว่าท้องบ่ท้อง
บ่มั่นใจแต่ว่าเพิ่นใส่พอคุ้มฝูงไว้
ครับผมควายสูงร้อยสามสิบแปดเด้อครับเด้อราคาเปิดอยู่ที่
หนึ่งแสนกับห้าพัน
หนึ่งแสนกับห้าพันเด้อครับเด้อ
พร้อมส่ง
ราคานี่พร้อมส่งครับผม นี่เด้อครับเด้อนี่เด้อครับ แม่นี่ซื้อว่าจังไดเนี่ย
แม่ตาหวาน
แม่ตาหวานโอ้ยเบิ่งนะครับตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำชัดเจน ครับผม แข้งขาดีครับ สวยดี ขวัญดี ราคาหนึ่งแสนกับห้าพันเนี่ยราคาเนี่ยเขาต่อรองได้บ่
ต่อรองได้
ต่อรองได้เด้อครับเด้อ
อย่าตะใกล้ไกล
ครับผมครับมันไก่เนี่ยก็จะต่อแต่มันบ่พร้อมส่ง ครับควรจับตาเด้อครับเด้อ สวยงามดี สมบูรณ์ครับผม
มูลดี
สมบูรณ์ดีทุกอย่าง ท้ายเปิด มีคมเดียวตัวนี้เห็นป่ะครับเนี่ย
มีความเดียว
มีคมเดียวตัวนี้นะครับเด้อขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสามสี่สี่
เจ็ดสามสี่สี่
หกเก้าห้า
หกเก้าห้านะครับเนาะ ควายบ่มีตำหนิจูงย่างไปพุ่นนะวะ
ยางสวยยางสวย
อืม นี่นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้อยู่บ้านม่วงแก้วตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผมแม่ลูกคมนี่พ่อเลยสิเปิดไว้ราคาหนึ่งแสนกับห้าพัน
เอาแตะเมียก็ได้ขันบ่มักลูกอ่ะ
เอาแต่แม่ก็ได้บ่มักลูกอ่ะบ่เป็นหยัง
ทับเอาไหม
คัดสั้นเท่านี้เนาะพ่อเลิศเนาะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมสวัสดีครับ
ถ้ามันลูกมันตอดเลย